สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคน นี่แหละครับสิ่งที่สำคัญนะ ผมคิดอยู่ในหัวของผมตลอดนะ แล้ววันนั้น ที่ท่านมาท่านก็พูดอยู่แล้ว ผมดูทุกช่องครับ อันนี้ช่องอะไรช่างตั้ม อันนี้เจ้าของธุรกิจนะนี่เจ้าของ <laughs> ธุรกิจอย่างครับอัดฟางผมนะเอาเอาสรุปแล้วดูผมโอ้โหอร่อยผมว่ะเออเอาดูทุกช่องครับทีนี้ดูทุกช่องไง ดูทุกช่อง แล้ว ก็ไม่ได้มางานแบบนี้ ท่านจะไม่ดูเหรอครับดู แล้วท่านก็อยากเห็นว่าเออมันเป็นยังไงยังไงยังไงไง อืม อันนี้คือบททดสอบครับพี่น้อง เอฟ ซี คือบททดสอบไง นะคือบททดสอบไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านดูอยู่นะ ดูอยู่เพราะอะไรครับอย่าให้เจ้าของพื้นที่นี่ทำงานเองบ้าง จะทำงานยังไงจะโปร่งใสไหม นะครับนี่แหละครับนะอ่าอันนี้คือแผนสองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่คือแผนสองนะครับตอนนี้นะครับ <laughs> รอดูก่อนนะจะยังไงยังไงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหม เห็นไหมครับดูนะดูทุกทุกคนนะ นะครับอันนี้ท่านพูดเองนะครับท่านพูดเองนะ นะครับเห็นไหม มีเรื่องมีอะไร แกจัดการได้แกพูดเป๊ะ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 เลยเห็นไหมนะ เอ่อเมื่อจะเกิดอุบัติเหตุวันนั้นนะเกิดขึ้นนะจะมีการวางมวยกันนั่นตรงนั้น อ่าถ้า ไม่หยุดผมจะเลิกตรวจผมจะเลิกตรวจผมจะไม่ตรวจ เห็นไหมครับหยุดเงียบเก็บ อืมเอามีดมามีดมาอืมนะไม่ได้มามาแทงกันนะเออเอามาถางถางถางมาดู <laughs> นั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหม อ่าระงับเหตุได้ครับอ่ะ เขาผ่านมาเยอะครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาระดับประเทศแล้วนะครับบอกได้เลยครับผม ระดับประเทศแล้ว นะ เห็นไหมครับ ชัดเจนไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าพิธีบนสวัสดีครับแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แล้วมีคนอะไรครับมีคนอะไร วันนั้นมีคนไปอัยการไอ้นี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครได้บัตรนี่ ไปอัยการบัดนี้ไปกับบอกหัวรุนิมิตบัตรนี่ไปแล้วครับบัดนี้วิ่งเจ้นเจ้นไป นะอะไรครับ อ่า ไปจากอัยการมุกอินเตอร์บัตรนี่ไปพุ่นปัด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 ไปพุ่น ก็จีชอดออกสายแล้วครับบัดนี้ปัดออกไปพุ่นแล้วนะออกหน้าหน้ากุ้งหน้าเกียพุ่นแล้วบัดนี้ปัดปัดปัดออกไปปุ๊บปะปุงปะปากพุ่นเลยซอดพุ่นปัดแล้วบัดนี้ นะหมอกลอกเมฆแรกไปฮอดพุ่นแล้วครับ นี่นะครับนะผมจะเล่าให้ฟังนะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับนะการที่เขาร้องนะครับอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนี่คือการร้องกลั่นแกล้งนะครับนะเออมันคนละฝ่ายนะอย่างนั้นอย่างนี้เอาจะเอามาโยงกันยังไง นะถ้ามึงไม่ผิดมึงก็ชี้แจงมึงอย่าเอามาโยงส้นตีน นะกระจอก อ่า นะครับ อืม การที่เขาทำไม่มีฝั่งไม่มีฝ่ายอะไรเขาก็อยู่ของเขา นะ เห็นไหมครับเพื่ออยากเชื่อมอยากโยงไงครับ อ่าเพื่ออยากเชื่อมอยากโยงไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเขาก็พูดอยู่ไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้น ไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นแต่เอามาโยงไงครับที่นี่ เอามาโยงอย่าให้มันเป็นประเด็นไงครับเห็นไหม อืม ไปหาเจ้าหน้าที่บัดนี้ ไปหาเจ้าหน้าที่ไปบอกว่าห้ามให้เขาไลฟ์สดนะพวกนั้นให้ห้ามให้เขาไลฟ์สดนะอย่าให้เขาไลฟ์สดนะ เออนะครับนะ ผมขอนะครับนะ อืมนะ ถ้าเขาไลฟ์สดนะพวกคุณเดือดร้อนแน่นอนผมร้องแน่นอนอย่างนั้นอย่างนี้อ้าวนั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหม อืม เพราะอะไรครับไปคุยกับเขาแล้วไงทีนี้ อ่าร้อนหลังไปอีกไงครับทีนี้เห็นไหมครับนะ ร้อนหลังไปอีกเห็นไหม นะ <coughs> เห็นไหมครับ อืม ไปกับอีส้นตีนนี้ไงครับ เออ เมื่อวานนี้ก็โอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหม อ่าพยายามที่ให้มันเกิดเรื่องเกิดราวไงครับยั่วยุอารมณ์กัน อ่าผมก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับเมื่อวานนี้ผมก็ ออกมาทานข้าวนะมันมันบ่ายโมงบ่ายสองโมงบ่ายบ่ายสามโมงแล้วเนาะ ข้อยก็หิวข้าวแล้วเนาะข้าวเช้าบ่ได้กินมามันเอ้าสิว่างมวยกันบัดนี้เอ้า ข้อยว่ามันสร้างว่านี่อีนั่นก็ปากบ่ได้อยู่สุขได้ ปากบ่ได้เป็นพะไนเด้อปากนั่นก็แวะแวะแวะอยู่บัดนี้ แตะเขาอยู่บ่ยาบ่เศร้าบัดนี้เอ้า เอาว่ะ เห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> เออ เอาป้ายผู้แทนอยู่ดีๆเพิ่นเว้าใส่ป้ายบัดนี้ อืม มามามาซอยหนูสะก่อนมาซอยหนูสะก่อนมาฉันหนูบ่เลือกเอาได้พุ่นว่าเอา อือให้ซอยไปได้บัดนี้เอา อืม คือว่าจังสั้นล่ะบัดนี้ โอ้ย ป้ายก็อยู่ดีๆบัดนี้ ผ่านฮอดป้ายอีกบัดนี้โอ้ย งงเลยกูอืมเอาคือเป็นจังสั้นล่ะบัดนี้ อืม <laughs> ป้ายอยู่ดีๆมันไปให้ใช่ป้าย โอ้ยนะครับพี่น้อง <laughs> มา มาซอยข่อยเลยมาซอยข่อยเลยอืมนะ เออมาซอยข่อยเลยมาซอยข่อยเลยนะแต่บ่ซอยข่อยข่อยบ่เลือกเอาเจ้าเด้อข่อยบ่กินให้เจ้าเด้อว่ะมานี่เออนะ แล้วสิ่งที่สำคัญบัดนี้ <laughs> มีปืนอีกด้วยเด้บัดนี้เอา เออ เป็นถึงผู้นำได้บัดนี้เป็นเป็นผู้ซอยได้นี่ทานเลยนี่ เอาไหมปืนเอาไหมปืนนะเอาไหมปืนเอาไหมปืนเอาคือว่าจังสั้นล่ะบัดนี้ ลบคลิปแหละครับทีนี้ โอ้ยลบคลิปแทบไม่ทันครับทีนี้ <laughs> โอ้ยลบคลิปแทบไม่ทันครับทีนี้ เอ้าคือว่าจังซานล่ะพี่น้อง เอฟ ซี มันสมควรพูดไหมล่ะทีนี้ เออ มันสมควรพูดไหมล่ะครับทีนี้ มันเป็นยังไงครับ เออพี่เดียวสวัสดีครับ อืม ปากบ่อยู่สุขนั่นน่ะบ่ อยากออกเลยติ คุยจังได อยากออกก็ไปลาออกแล้วแล้วแม่นบ่ อยากออกก็ไปลาออกนั่นน่ะผู้จะเป็นก็บ่เบิดแม่นบ่ แล้วคำพูดว่าอะไรปืนปงปืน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 เนี่ยเอาไหมปืนน่ะเอาไหมลูกกระสุนเต็มเนี่ยเนี่ยเอาไหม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 ปืนน่ะเอาไหม แล้วเจ้าของคลิปเจ้าของไร้ว่ายังไง ผู้ช่วยอะไร คลิปเสียงมันมี แล้วเขาไปอำเภอบัดนี้มันหลายครั้งต่อหลายครั้งเขาร้องเรียนเข้าไป เนี่ยจะพิจารณายังไงครับทีนี้ ผู้นำจะพิจารณายังไงทีนี้ อ่าก็บันเทิงแหละครับทีนี้บันเทิงครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมครับเห็นไหม เออ เออแล้วคุณเป็นผู้ช่วยบัดนี้ แต่ไม่ได้ลงไปทำงานกับเขาได้บัดนี้เอา แล้วมันเป็นธรรมเป็นกลางไหมล่ะทีนี้เอาก็ต้องไปเฮ็ดงานตี ไปไปนั่งรถพ่อว่าเพ่เว่อย่างกะมันเม่นบอกครับพี่น้อง เอฟ ซี จับขึ้นบนนู่นนี่ในฐานเลยนี่ แต่เพื่อนเนี่ยเขาทำงานได้บัดนี้แต่อีนี่บ่ได้ไปน้ำเขาเลยบัดนี้เอา ไปนั่งรถน้ำมันหาสิแตกอย่างบัดนี้ เอา คุณไม่เป็นกลางจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่นี่นะ ทุกคนมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้ มันประชาธิปไตยเพราะอะไรเขาเสียภาษีเขาเสียเงิน โอ้ยยังจะเป็นทั้งนบทั้งกาบปะนี่อ่ะเลือกกันนิดเด้อ อืม อืมเลือกกันนิดเด้อ นี่ก็มั่นสัญญากับเขา เอา ก็ไม่ได้บีบคอให้เป็นไหนอยากออกก็ออกซะตี แม่นบอก ไม่มีใครนะครับบีบคอให้ให้เป็นได้ ไปอาสาเป็นไหม อันนี้เห็นแก่เงินเดือนบอกคือเห็นแก่หยังหรือจังได บ่หรือยังไง การเข้าไปทำนี่คุณเสียสละแล้ว อืม คุณเป็นอะไร ผู้รับใช้ประชาชนบาดนี้ เขาสิว่าหยังก็ต้องทนแล้วครับผม <laughs> ไว้เขาสิว่าหยังก็ต้องทนอดเอาแล้วแม่นบ่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นผู้รับใช้ประชาชนอาสาเข้าไปเด้บ่ได้ไปกำคอเข้าไปเป็นได้บ่ได้มีไผบีบคอไปเป็นเด้พี่น้อง เอฟ ซี แม่นล่ะวะก็เว้าถูกก็เว้าผิดครับบ่มีไผกำคอไปเป็นเลย อาสาเป็นเองบ่มีไผอันอ่าคุมถุงส้นให้ไปเป็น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 อืมเห็นบ่